การมาบังเกิดกั่ยวพระเด็กผูหลงปู่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะจ๊ะเป็นเรื่องที่ยากมากทีเดียวที่จะลงมาเกิดนี่ต้องชิงช่วงช่วงชิงกับพยายามมนทีเดียวก่อนจะได้มาครอบครองกายมนุษย์ยากแล้สิ่งที่พยายามมน กลัวมากสุดก็คือกายมนุษย์หยาบที่ได้ลักษณะมหาบุรุษเพราะว่าจะไปซ้อนกันได้สนิทกับกายมหาบุรุษภายในแล้วก็เคลื่อนกับไปสู่สมรรบภูมิในสู่รบบมือกับพยามารอย่างเร็วแรง มากๆทีเดียวซึ่งก็ไม่ช้าก็จะไปถึงที่สุดของเรานี่คือสิ่งที่เขากลัวมากเป็นอันดับที่หนึ่งรองเรามาคือกายมนุษย์หยาบของผู้รู้ที่ได้ลักษณะมหาบุุษบางประกาศหรือแม้ไม่ได้ลักษณะมหาบุุษเลยก็กลัวถ้าเป็นผู้รู้แจง้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมแม้ซ้อมภายในกันยังไม่สนิทสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ เร็วแรงเพราะฉะนั้นวิญาม,มาเนี่ยกลัวผู้รู้ที่มีกายมนุษย์หยาบนี้มากนังการมาเกิดของท่านนี้ไม่ใช่ง่ายนะจ๊ะยากมากไม่ใช่เป็นแค่วินาทีมันรับเดียวจริงช่วงช่วงจริงใครละเอียดากันถ้าใครละเอียดกว่าค ลงมาเลยและจริงๆแล้วก็จะต้องเกิดในตระกูลชนชนสูงที่มนุษย์ในยุคนั้นยกย่องว่าเป็นเลิศเสรชสูงสุดแล้วก็ออกบทเพื่อที่จะได้มีโอกาสว่างในการทำความเพียรแล้วก็มุ่งก็ไปสู่ภายในซึ่งเป็นเป้าหมายที่แท้จริง แต่ถ้าเกิดในตระกูลสูงเนี่ยการสร้างบาร,รมีมันก็จะง่ายสะดวกสบายเพราะว่ามีทั้งทรัพย์อำนาจศัสนาพวกพ้องบริวารจะสะดวกมากเีเดียววัดว่าอารามก็ไม่ต้องสร้างเลยเพราะว่าความพร้อมของทุกสิ่งนั่นแหละจะอำนวยความสะดวกไม่ต้องเสียเวลา เพราะฉะนั้นเขาก็เมื่อกันไม่ให้มาเกิดในมนุษย์ไม่ได้ก็กันไม่ให้เกิดในตระกูลสูงได้แล้วกดให้ตกต่ำไปอยู่ในตระกูลที่ต้องลำบากลำบากลำบนแล้าทานบารมีท่านมากเก็บเอาท่านอดอาหารไปหลายวันตอนบวชใหม่ๆเราคงจำกันได้ใช่ไหมจ๊ะไม่ได้ฉันอาหารมาสามวัน ดับบาตได้ข้าวปั้นหนึ่งกล้วยน้ำ no. ว้าหนึ่งผลนั่นแหละแต่ว่าเมื่อท่านเอาชนะความตรณนีด้วยชีวิตเพราะอดมาสามวันข้าวทั้งปั้นนี่กล้วยหนึ่งผลมีความหมายสำหรับชีวิตมากเพราะมันอดเมื่สามวันนะไม่เชื่อไปลองอดดู อดแล้วก็เอาข้าวมาปั้นนะแล้วก็กล้วยหนึ่งผลอลองดูแลแบ่งครึ่งเออแล้วก็ทานข้าวแค่ครึ่งปั้นกล้วยครึ่งผลแล้วรู้สึกไงมาเล่าให้ฟังหนึ่ย <c oughs> <c oughs> จะได้เข้าใจไง <c oughs> นะจะได้เข้าใจว่าท่านรู้สึกยังไงแต่ว่า เขากดให้ตกตก่ำขนาดนีน้แต่ก็กันไม่อยู่เมื่อท่านเอาชนะความตรณีทรัพได้ดวงปมยาท่านพิจารณาออกเห็นว่าสุน,นัขแม่ลูกอ่อนก็ชีวิตหนึ่งเช่นเดียวกับชีวิตมนุษย์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ข้าครึ่งปั้นกลือครึ่งบนก็มีผลต่อการดำเนินชีวิตต่อไปได้แม้อยู่ในภูมินั่นก็ตามนี่นะจ๊ะแต่แล้ว ก็การสมบัติไม่อยู่แต่ก็ไม่เป็นไปตามผังที่สมบูร์นั่นแหล,ละเราเวลามาเกิดมาเป็นทีมนะทีมหมู่ขณะใหญ่ทีเดียวและทีมนั้นจะต้องเกิดในตระกูลอุดมสมบูรณ์ทั้งนั้นแหละแระสร้างบารมีรวงกันมา ก็จะลดหลังไป,ไปตามกำลังแห่งบารมีแต่ไม่ลำเข็นนะจะต้องรวมเป็นกลุ่มจะได้ไม่เสียเวลาในการไปตามหากันไปถึงเวลาก็ออกบทปุ๊บแล้วก็มาใครมีภารกิจหน้าที่อะไรสี่อย่างก็ทำไปหน่วยรบภารกิจพิเศษสุดๆมุ่งก้สูส่สงบหมอสมรภูมิภายใน ลบกับค่าศึกติดแท้จริงก็มุ่งกาไปสู่ภายในหน่วยที่ขยายออกไปภายนอกเพื่อให้มนุษย์ทุกคนทั่วโลกได้ร,รู้ว่าในตัวมีธรรมกายเป็นสิ่งที่สแสวงหาแล้วก็เป็นที่พึ่งที่ระลึกติดแท้จริงก็จะได้รับคำแนะนำนี้และกัปฏิบัติให้ให้เข้าถึงให้ได้ เมื่อการเข้าถึงหมดพร้อมๆกันทั่วทั้งโลกลองนึกดูแล้วกันว่าสิ่งดีๆมันก็เกิดขึ้นการเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นมันก็หมดไปพอหมดไปก็จะร่วมสมองในฉันเออสุลบลบมือไปยามาตามความละเอียดของตัวนี่นะจ๊ะโลกทั้งโลกก็เหมือนอยู่บนผื้นเป็นดินเดียวกันในบ้านหลังใหญ่หลังเดียว เรกรวดเดียวแล้วก็ทำความเพียรน,นี่นะจ๊ะถ้าถ้าเขาถึงยางนีแล้วก็ถ้าการไม่อยู่จริงๆจะมีสมบัติจกักรพพรดเกิดขึ้นนะแต่ว่ามนุษย์ไม่ต้องทำมาหากินแล้วก็ทำความเพียรอย่างเดียวมุ่งก้าไปสู่ภัยนะอย่างเดียวแต่ทั้งหมดจะไม่ไได้เป็นไปอย่างนั้นเลยแล้วเวลามาเกิดมันจะต้องมีสมบัติทั้งสาม ทางพลรงบุญมีรูปสมบัติงดงามเป็นหนุ่มสาวสวรรค์อย่างนี้นะ <c oughs> ความชราไม่ปรากฏแข็งแรงสดชื่นและใช้ความแข็งแรงความสดชื่นมาทำความเพียรด้วยทำความเพียรต้องมีรูปสมบัติมีทรัพย์สมบัต,มมบติมีคุณสมบัติมีความพร้อมแต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเห็นไหมเมื่อกดหัวหน้าทีมลงได้โอ ไอ้ที่ตามตามมาไม่ต้องพูดถึงนีกถ้าหากขยายพวกที่ทำไน้ที่เผยแผ่ขยายได้ก็จะเกิดสิ่งดีๆนี้ส่วนอีกทีมหนึ่งก็เป็นฝ่ายกองสเสบียงเด๋ยวถ้าหากมีสมบัติจักรพรรดิเกิดขึ้นกบแปลว่าฝ่ายนี้หมดไปไม่ต้องไปสแสวงหาสเสบียงอะไรแต่ว่าถ้ายังไม่ชนะเขาเขาต้องสสแสวงหาตามทันไม่จนเดื ไฟก่อสร้างก็เหมือนกันถ้าเกิดในตระกูลสูงกันแล้วในการก่อสร้างก็ง่ายง่ายมากแล้วดินฟ้าอากาศมันจะดีนะสมบูรณ์อากาศแต่พอดีพอดีทำให้โลกมนุษย์และสวรรค์ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่กากาดมันจะสบายสบายสบายนิดช่วยไม่ร้อนไม่หนาวไม่อา้าวแะช่วยการปฏิบททัติธรรมง่าย เนี่ยผังเดิมๆจะเป็นเงนไงแต่รวนหมดเลยนี่หลวงปู่ก็ต้องไปอยู่ตรงนั้นคุณยายก็ต้องไปอยู่ตรงนู้นอุติตามมากกระจายกระจายกันไปหมดแล้วมาอยู่ในช่วงอายุมนุษย์ไขเฉลี่ยเจ็ดสิบพ้ปีทั่วโลกกว่าจะตามมาเจอกันก็อ๋อ <laughs> หน้าหล่นหมดแล้ว <laughs> มันหล่นหมดแล้วกูจะเจอเสียงก็เปลี่ยนไปอย่างนี้นะอย่างนี้เลยจ้ะเอาก็จะมาเจอกันมันจะกระจายออกไปหมดเลยแล้วก็ช่วงนี้ที่มาเกิดยุคนี้ยุคที่ผ่านมานี่ ก็จะมาเกิดนานมากหนึ่งพุทธันดรเดียวคืระหว่างาพุทธเจ้าของพระองค์ที่ผ่านมากับพระองค์ปัจจุบันจึงมาเกิดครั้งหนึ่งนี่ไงก็ไาเกิดยากที่จริงเราก็อยู่ในขบวนนะนี่ในขบวนนี่เลยที่จะ,จะลงมาแต่ยายาไมาเขาจะยืดอายุให้เกิดไปก่อนมัน่งโหลดเ็จะ หล่นมากใครเพื่อนจะง่ำเหือกไปเนะจะมาถึงดีก็หมดเรียวแล้วไม่ไหวหรือดึงเอาไว้ให้เกิดที่หลังก็ยังละอ่อนอยู่เลยทำอะไรก็บอกคอยได้ยังนอนเนะอยู่มันไม่พอดีนะที่เหมาะสมในการทำ ลังไว้มันยืดเ้วยหรือไงโอ้เดี๋ยวมันเยอะอย่าฟังเลยก็เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวของเรานะที่จริงอยากให้ไปจะสอนให้เห็น,น <laughs> เอาเอาเห็นเองดีกว่ามุงมันดีนะ มันไม่ทันเลยเอาไงดีเราก็จะกำลังจะบอกว่าเห็นหมรรการมาเกิดขึ้นท่านเนี่ยมันยากเพราะนั้นเนี่ยไอ้ที่กระจายกระจายเป็นอยู่ที่ไหนหล่นๆนเนี่นะคุณนำรถไปตามกลับมาคุณนำบุญไปตามกลับมายหญ่กรนีไปตามกลับมาแล้ววันนี้เราเตรียมพื้นที่นี่นะเอากลับมาให้หมดแล้วก็ขนขงินไป เขาขนกลับไปใหม่นี่ตั้งกระชากเขาจากความจนมาสู่ความรวยแล้วกระชากชุดต่อไปเนีนี่ลากกายละเอียดกายที่ไปรวยต่อในเทวโลกนี่ภารกิจของเรานะนี่ตั้งรวยทวิภพเนี่ไงนี่อย่างงี้จ้าหน้าที่ของเราเพะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะมาเจอถ้าไม่ได้มาเจอท่านเลยนะอืม ก็น่าจะได้อยู่แล้วแต่เจอวิชาของท่านอย่างดีเพราะท่านมีชีวิตอยู่ท่านกจะสอนอย่างนี้เหมือนกันก็แปลว,ว่าเจอวิชาก็เหมือนกับเจอตัวท่านก็ยังพอจะรู้เรื่องเราความจริงชีวิตขรงเราจะทําให้เราว่าเเราจะทําไงดีกันสาหรับชีวิตของเรานะในชาตินี้ได้ถูกต้องก็จะไปเชื่อเอากลับเอาเข้าไปใหม่ไปดูสิทษบุรีใหม่ไปสะสางท่าทําใหม่ เวลาลมาเกิดเมื่อ่อยรู้เรื่องรู้ราวเลยเลยอิตาลก่อนจะมาเกิดครับว่าเสียงเดียวกับพปเอกฉันมาเกิดสร้างบัลลีงลุยอย่างเดียวหน่อไปลงมาลืมนี่นะ <c oughs> มันอย่างนี้นะเพราะนั้นจะเอากลับมาก่อนเอากลับมาก่อนแล้วก็เอามาเชื่อมต่อให้เขาถึงธัมมกายนตัวแหละถึงจะคุยกันรู้เรื่อง แต่พวกเรานี่มีบุญอยู่ในระดับแนวหน้าเนะแม้ว่าเรายังเข้าไปถึงณจุดนั้นแต่เราพอเข้าใจนะ่ะพอจะเข้าใจในระดับหนึ่งที่ <c oughs> หวังให้ว่าตามกันอย่างนี้ไปก่อนกับแล้วบุญในตัวสอนตัวเองได้อยู่สอนอยู่ได้แต่ว่ามันจะบทบังไม่ได้วันใดที่เราเข้าถึงน้ำมกายนะจ๊ะตอนนั้นแหละเราจะยิ่งเข้าใจไปในพลหลวงปู่มากขึ้น ในีการที่จะฟังเรื่องราวประเดี๋ยวบางคลงปู่นี่มันจะต้องมีธรรมกายเนี่ยเป็นพื้นฐานในการลองรับความรู้ตรงนี้เพราะงั้นจริงพูดแล้วก็มันจะไอ้ข้อคำถามจะเกิดขึ้นเยอะแต่พอเราหยุดแรกเราได้เนี่ยอ๋อเราเข้าใจขนานในระดับหนึ่งหยุดที่สองได้เพิ่มขึ้นอีกหยุดในหยุดจนกระทั่งเรถึงธรรมกายไปจับเข้าใจั่้มากขึ้นมากในระดับอืม ล้วตายจากนี้ไปเราสามารถที่จะเป็นอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองที่เราจะสร้างบารมีแบบไม่ต้องมีใครมาชวนละกันเนี่ยเราวางเราเองเพราะเราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความเป็นจริงของชีวิตแล้วเกี่ยวกับเรื่องตัวของเราเองแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตามเขากลับมาให้หมดนะไปนเจอเจอใครแท่คุยกันแล้วรู้เรื่องนะอเอากลับมาก่อน ที่มีรู้เรื่องอ่ะไม่รู้เรื่องเอาไว้ก่อนอืแต่ว่าสักวันหนึ่งก็คงจะรู้เรื่องเนอะแล้วก็เอาที่พูกที่รู้เรื่องเนี่ยมาก่อนเพะฉะนั้นสถานที่เราจะเตรียมเอาไว้วันนั้นเนี่ยพระเจ้คุณหลวงปู่ท่านดูอยู่ต้องให้เต็มสภาธรรมกายสากลนนี่นะต้องให้เต็มเลยจะได้ประเมินกําลังกันได้จะสู้ลบปลบมือกับพยายามมาเน,นไปได้แค่ไหนเนะยน,นี่นี่นะเพราะฉะนั้นต้องต้องไปตามกันมาให้เยอะ รถบัสรถทัวรอะรเนี่ยรถตู้ใช่ไหมจ๊ะอย่างนง้นมากันเยอะมากันมากๆที่ที่พื้นที่จอดรถของเราก็มีจํากัดนะถ้ามารถบัสรถตู้นี่นะอาจุคนได้เยอะแล้วก็จะได้เพียงพอกับการรองรับถ้าผู้นํารถเก่งมีมาโอ้โหนี่ที่ไม่พอเนี่ยต้องเลือเอา,เอา ปาลาบัญชองหลายลือออกหมดต้องมีเป็นหมื่นไร่ที่จริงเนี่ยหลวงพ่อเตรียมไว้เมื่อ20กว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาก็เดินหนีกันตอนนั้นราคาที่มันยังไม่แพงตอนสร้างวัดใหม่ๆมันสามพันต่อไร่ต่อมาตอนที่หลวงพ่อมีดำลิจะเอาสักหมื่นไร่ับรอบเนี่ยหมื่นสองหมื่นไร่ที่มันตกไร่ละหมื่นเศษ ยังสองหมื่นไม่เกินดีแต่ตอน w นับรื่้งประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นหมื่นเศษเศษนิดนิดแต่พอพอหารือนันนัในหมูนะเดินหนีไปหมดเลยแต่ตอนนี้บอกอะหลวงพ่อครับไอ,อตรงนั้นก็น่ายจะซื้อไอตรงนี้ก็นน่อยจะซื้อไปที่จอดรถเนี่ยมันเป็นตัวอย่างเนี้ยอ๋อ แล้วไม่ทราบจะทำไงไม่งั้นนี่นะเราก็จะมีที่ครองรับผู้มีบุญได้เยอะเลยเป็นทุกสิ่งไว้หมดเลยนต,ตอนนั้นที่ที่ที่คิดอาไว้เมื่อ20กว่าปีที่แล้วนะแต่ตอนนั้นจำไปก็เดินหนีก,กันไม่ทันนะยไม่งั้นเราก็สบายไม่จะได้เป็นไปตามผังตามโรจจ็ทีต่ตอนน้าที่ผืนนี้มันใหม่ๆเนี่ยโอ้ ก็เดนหนีกันเมื่อกีน่ะแล้วเป็นไงตอนนี้เต็ไมไปหมดเลยแล้วถามว่าแต่ละแห่งที่เราสร้างเราเอาไว้โชว์หรือไว้ใช้ใช่ใ่ไ,ไหมจ๊ะแล้วใช้พอไหมไม,มันไม่พอก็ดูสินี่ไงยังไม่พอเลยแล้วความจริงสมัยพุทธันดอนที่ผ่านมาที่เรามาเกิดสร้างบารมีมาชมนรมทิงหกล้านคนนะโอแล้วหายไปไหนอะ่ะ เนี่ยตอนนั้นนะก็กระจายกระจายไปถ้าไม่เจอกันนี่ก็จะถูกพยามารกบังคับตรึงไปติดนน่นติดนี่แรงหนงักเพระาะก็จะรู้ได้ต้องเจอหมู่คณนะเนี่ยเจอผู้นาบุญยอดกระมิดแล้วก็มาเจอวิชาธรรมการได้สร้างบทร่วมกันมันก็จะแก้ไขที่เขาบทบังบังคับไว้ได้แต่เพราะไม่เจอเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยที่มานิดเดียวนะ ที่ลงมาเนี่ยเยอะนะดังนั้นนี่นะการหล่อรูปเหมือนนี่ท่านนั่งอยู่เป็นหลักเิมนประานกำลังดูอยู่ไอ้ตกหล่นไปที่ไหนในยานทัศนะท่านานนัจะเห็นหมดนะต้องไปตามกลับมานะจ๊ะไปตามกลับมาให้เต็มเลยให้เต็มสภา,านี่อย่าให้ตรงไหนมันว่างให้เต็มหมดเลยในวันหล่อร่มเหมือนไม่เดืยวคุงบุกอันนี้เป็น ภารกิจในอีกสิบสองวันข้างหน้าวันเกิดของฝาแฝดต้องำํำนะนี่อันนี้มากันเดี๋ยวจากนี้ไปนี่จะมีนอกจากบุญพิเศษ,ษนี้แล้วซึ่งหัวหน้าชั้นจะอธิบายให้ฟังภายหลังนี่ไหมจ๊ะก็จะมีพระมหาดักเตอร์สมชายธนวุฒโท จะมาแจ้งข้อบูลการร่วมบุญหล่อรูปเหมือนพระมงคลเท็จโมนีนี่นะเดี๋ยวก็จะให้เวลาสำหรับท่านแล้วก็แบบันี้เนี่ยหลวงพ่อทำบุญพิเศษนะเอาบุญมาฝากทุกๆคนจ้าคือผู้ที่มารับพระของขวัญน,นั่นแหละ ที่ถวายเป็นการส่วนตัวก็เอามาทำบุญหมดฮะไม่ไม่ได้อภิธรรมไม่ได้อภิธรมอะไรเอาไปทำกับพระเจชคุณหลวงพอ่อทัตจัชิโวเพราะเหนื่อยมาด้วยกันนะตั้งแต่สร้างวัดเดิมก็มีอยู่สองคนนั่นนะ่ะไปหายายหลวงพ่อไปก่อนแล้วก็ท่านเอาไปทีหลังนะ่ะไม่กล้าเอาไปพร้อมกัน หรือยาท่านจะลุยซะก่อนแต่ที่เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละก็เหนื่อยลำบากลำบานแต่ไม่เคยได้ยินท่านบ่นเลยนะเห็นแต่เดินหนีอย่างเดียวแต่ก็ไม่บ่นอะไรท่านก็ไม่เคยขัดคอแต่เดินหนีอะ่ะเีนี้หลวงพ่อจะไปทำตามลำพังได้ไงงานมันต้อง โมเห็นปฏิกิริยาของทีไงก็ยังไม่พร้อมเอาไปไปไะพร้อมตอนไหนก็เอาพร้อมตอนแก่น่ะก็ก็แล้วก็มีอีกชุดในเงืชุดของพระเถระผู้บุกเบิกโอ้เอาชีวิตเป็นเดิมบันเลยละนี่นี่ก็ถวายท่านนะแล้วก็60สิบปีนี่นะโอ้แล้วก็ อุปัาแก้วประคอยดูแลสังขารของหลวงพอ่อครับโอ้ทีหนึ 1, ่งทีสองยังอยู่เลยนะกลับทีหลังโอ้เหนื่อยมากทั้งวันทั้งคืนเลยเนหนื่อยทั้งงานอยามง,งานเลยแตงจากดูแลสังขารและงานอื่นภาระติดต่อก็วันนี้โอทำบุญยอะแยะแบ่งบุญให้เจ้ก็ <laughs>